ชีวิตเป็นหาอะไรก็ไม่รู้นะคะ บางคนคิดอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่คิดแบบนี้ มีความรู้สึกกังวลเหลือเกิน ชักหน้าไม่ถึงหลังไม่รู้สิ้นเดือนจะเอายังไง จะแก้ไขได้ไหม ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ค่ะ ถ้าแก้ไม่ได้ก็แค่หาใครสักคนที่คุยด้วยเราสบายใจ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ ดีไหมคะ สดๆเลยแล้วกัน ใครดูคลิปนี้เนี่ย เกิดอาการอะไรคะ เป็นอะไรกันมาคะ งานเงินความสำเร็จไม่เข้าสักดอกเลย สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่คิดว่ามันจะพังขนาดนี้เงินไม่ดีเลย รออนาคตอย่างเดียว รออนาคต ซึ่งคุณไม่รู้ว่าอนาคตนั้นคืออะไร และต้องทำยังไงให้อนาคตที่ดีๆมันอยู่กับเรา อยากควบคุมทุกอย่างให้มันมากกว่านี้นะคะ อยากทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จให้มันมากกว่านี้ อย่างน้อยๆมีความสุขกับตัวเองหน่อยก็ได้ ณ ตอนนี้นะคะ อยากมี passion ในการทำงานมากกว่านี้ หมดแรงหมดไฟหมดพลังกายหมดพลังใจหมดแม่งทุกอย่าง ได้แต่รอคอยโชคลาภวาสนา ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีจริงสำหรับเรา เดวิลเข้ามาประกบนะคะ คือตอนนี้เห็นใครได้ดีที่เจ็บจี๊ดมากๆ ไม่ได้อิจฉาเขานะคะ แต่คุณกำลังโทษตัวเองว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรวะ ทำไมชีวิตปัจจุบันถึงเป็นอย่างนี้ นี่เราไปติดขัดไปติดสินบนอะไรใครหรือเปล่า ซึ่งมันไม่น่าจะใช่ ถ้าคุณอยากจะให้ชีวิตมันรุ่งโรจน์ คุณจะต้องแก้ที่ความคิดและจิตใจ แก้ไม่ไหว ไม่อยากรื้อฟื้นด้วยตัวคนเดียว ทักมาหาเปิ้ลสิคะ เราจะใช้กลไกทางจิต ค่อยๆแงะและย้อนรอยกลับไป และดึงตะปูที่มันฝังอยู่ในหัวสมอง หัวใจ ดึงออกมาถอนออกมาแต่ทีละตัวนะคะ ด้วยขั้นตอนการแก้ปมค้างใจ นี่คือจิตวิทยากับการอ่านไพ่ ซึ่งเปิ้ลเองอาจจะไม่ใช่นักจิตวิทยาโดยตรง แต่เปิ้ลมีเครื่องการันตี ทำให้คุณมั่นใจได้ เวลาคุณมีเรื่องมีปัญหา สมองของเราเนี่ย มันถูกออกแบบ มาให้เราเนี่ยทำการอยู่รอดก็คือจะสู้หรือจะหนี สู้หรือหนีล่ะตอนนี้ และเราทุกคนเนี่ย เป็นคนที่ทำตามสัญชาตญาณการเอาตัวรอดแบบล้วนๆ แบบระบบ ออโต้ไพลอต แบบบินอัตโนมัติ แบบชัดเจน คือทำโดยที่ไม่ได้คิด มันทำออกมาเอง แล้วมันก็คือการแก้ไขวิธีแบบเดิมๆ ซึ่งมันใช้ไม่ได้กับคุณณเวลานี้ และแก้ไขกับเรื่องนี้ไม่ได้ ซึ่งใครที่พร้อมทักมานะคะ อย่ารอ เพราะสุขภาพจิตนั้น รอไม่ได้ คุณจะปล่อยให้สุขภาพจิตพังนั้นไม่ได้ มันบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะย่อคอร์สให้คุณนะคะ ใครมาจากคลิปนี้ เปิ้ลจะให้ราคาพิเศษ โอเคไหม คุณจะต้องมีการฝึกปรับอารมณ์เพื่อรู้ว่าตอนนี้คุณอารมณ์ไหน และทำความเข้าใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น โดยทั่วไปแล้ว คนปกติทั่วไปเรามักจะไม่อยากทำความเข้าใจกับปัญหา เพราะว่าการหลีกหนีปัญหามันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าคุณเกิดการเรียนรู้ที่จะเข้าใจความรู้สึก นึกคิดและจับอารมณ์ของตัวเองได้จากคลื่นความรู้สึกตอนนี้ ว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับมัน โดยผ่านผู้เชี่ยวชาญ คุณจะผ่านพ้นประสบการณ์คืนวันอันเลวร้ายนี้ไปนะคะ และไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรดราม่าเข้ามาในชีวิต คุณจะไม่มองเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกข์และร้อนใจ คุณจะมองปัญหาด้วยความเข้าใจ และเปิ้ลหวังใจว่าเปิ้ลจะเจอใครหลายๆคนจากในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้คุณราคาพิเศษจะแปะไว้ตรงนี้ให้เลย อย่ามองข้ามผ่าน อย่าคิดว่าเปิ้ลมาดูดวง เพราะเปิ้ลไม่เคยดูดวงใคร เปิ้ลไม่ใช่หมอดูค่ะ เปิ้ลไม่เคยดูดวงใคร เปิ้ลไม่ใช่หมอดู เปิ้ลยังย้ำอย่างเดิม นี่คือเรื่องราวของกลไกทางจิต ที่เราจะต้องฝึกเรียนรู้ไปพร้อมกัน และเราจะเข้าสู่ขั้นตอน ทางจิตวิทยา โดยการบรรยายอธิบาย และทำนายโดยการใช้ไพ่ เพื่อการเปลี่ยนแปลง เพราะเรามีความเชื่อตรงกัน เป็นใบเบิกทางอยู่แล้ว อย่ารอ ที่จะให้ทุกอย่างสายเกินเยียวยา บางคนชีวิตคู่ตอนนี้พังแล้วนะคะ ทำหลายอย่าง บางทีทำพิธีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ สิ่งที่ช่วยเหลือได้ คือการทำความเข้าใจกับปัญหาค่ะ และการแก้ไขคือการปรับปรุงตัว ปรับปรุงทัศนคติที่ดี มาคุยกันนะคะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันส่วนตัวนะ